สวัสดีครับ กระผมนายรังสิมันต์สายชลเชี่ยว ในฐานะคณะกรรมการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างพัทลุงครับ กระผมเองนะครับมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า การส่งเสริมให้ผู้เรียนนะครับมีทักษะความรู้ที่จำเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้ประกอบการนั้นนะครับ เป็นแนวทางที่ตอบโจทย์นะครับต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพเศรษฐกิจ สังคม และเทคโนโลยีในปัจจุบันครับ ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ถือเป็นพื้นที่สำคัญนะครับที่จะฝึกฝนให้ผู้เรียนนะครับได้มีทักษะความรู้นะครับที่จริงจังมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นศักยภาพที่ผู้เรียนนะครับได้ใช้นะครับในส่วนของทักษะความสามารถนะครับในการผลิตสินค้าและบริการ ซึ่งถ้าหากว่าผู้เรียนนะครับได้รับการฝึกฝนพัฒนาต่อยอดก็จะทำให้ผู้เรียนนั้นเป็นผู้ประกอบการได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาของวิทยาลัยนะครับ เราได้ดำเนินการในส่วนของการฝึกอบรมนะครับ การจัดทำการเขียนแผนธุรกิจ การเรียนรู้นะครับ แล้วก็การประกอบธุรกิจได้อย่างจริงจังนะครับ ถือเป็นก้าวแรกของผู้ประกอบการอาชีวศึกษานะครับ ที่จะก้าวไปสู่การเป็นผู้ประกอบการที่ดีได้นะครับ อย่างไรก็ตามเพื่อให้ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา มีความยั่งยืนและสามารถพัฒนาศักยภาพให้กับผู้เรียนนะครับ ได้ทัดเทียมกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้นะครับ เราได้มองเห็นนะครับสามแนวทางที่จะพัฒนาต่อยอดต่อไปครับ หนึ่งนะครับ การบูรณาการในส่วนของ ผู้เรียนนะครับ ให้มีการใช้นะครับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เข้ามาเป็นตัวช่วยในการจัดการไม่ว่าจะเป็นการจัดจำหน่ายต่างๆนะครับ สอง การตั้งเครือข่ายนะครับให้กับผู้ประกอบการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษา ภาครัฐ หรือภาคเอกชน สาม นะครับ การปรับบทบาทนะครับ ในส่วนของคณะกรรมการเองนะครับ ให้เป็นผู้ขับเคลื่อนได้เชิงรุกได้อย่างมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ การบ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ไม่เพียงแต่จะสอนนะครับ ให้เขาได้ทำธุรกิจ แต่เป็นการสร้างวิธีการที่จะให้เป็นผู้ประกอบการที่ดี ให้เขากล้าคิด กล้าทำ กล้ารับผิดชอบ และเรียนรู้นะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุผลนี้นะครับ คณะกรรมการบริหารศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยสารพัดช่างพัทลุง จึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาแนวทางที่จะดำเนินศูนย์ให้มีความต่อเนื่องทันสมัย และเปิดกว้างให้กับสังคมอย่างทุกมิติ เพื่อให้เป็นพื้นที่ที่สร้างโอกาสให้กับผู้เรียนต่อไปครับ